สวัสดีครับ วันนี้ตอนที่ สิบ นะครับ ในเนื้อหาของ VMware NSX ครับ วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังในส่วนของตัว VMware Architecture นะครับ ก่อนที่เราจะไป ลงมือปฏิบัติ หรือไป install and config นะครับ เราสมควร รู้ข้อมูลเบื้องต้นเสียก่อนว่า ความเป็นไปเป็นมาหรือโครงสร้างสถาปัตยกรรมของตัว VMware NSX เนี่ย เขามีแนวคิดอย่างไรนะครับ แบบ overview นะ เรายังไม่ต้องลงลึกมากนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าท่านฟังท่านก็จะได้ เอ่อเรียกว่า ได้ทราบแล้วก็เอานำไปต่อยอดได้นะครับ ในเบื้องต้นสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะ ตรง VMware กับไอตัว NSX เนี่ย Architecture เนี่ยนะครับ มันก็จะ แบ่งออกเป็น เราเรียกว่าจริงๆ มันต้องแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนที่เป็น Management Plane นะครับ ก็ Control Plane แล้วก็ Data Plane นะยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาจะแบ่งตัวเรื่องของฟังก์ชันการทำงาน นะครับของเรื่อง <coughs> เขาเรียกว่า Network เนี่ยในส่วนของ Software Defined Network นะครับหรือ เอส ดี เอ็น เนี่ยจะแบ่งออกมา ส่วนที่เป็นมันสมองสั่งการ แล้วก็ส่วนที่เป็น ผู้ปฏิบัติ ถ้าผมแปลคือแปลอย่างนั้นนะครับ Data Plane คือผู้ปฏิบัติ Control Plane คือตัวควบคุมนะครับ และ Management Plane ก็คือเป็นตัวตัวสั่งว่าจะให้ทำอะไร Control Plane เนี่ยเป็นล่ามระหว่าง Management Plane ก็คือเราเหมือนเป็นคนกลางนะครับ ถ้าแปลตามความเข้าใจผมง่ายๆ ระหว่างตัวอุปกรณ์หรือตัวที่เป็นภาษาของ Network นะครับกับภาษามนุษย์ เราผู้สั่งเนี่ยจะจะสั่งมาทางผ่านทาง Management Plane มันจะเป็นหน้า ยู ไอ นะครับ อันนี้เป็นพอสังเกตคร่าวๆ ทีนี้เรามาดูตัวโครงสร้างมาเนี่ย คือตัว NSX เนี่ย Management เนี่ยนะครับ เวลาเราติดตั้งเนี่ย มันจะต้องเขาแนะนำว่าติดตั้งเป็นคลัสเตอร์นะครับ เวลาจะใช้งานจริงก็คือจะต้องใช้ สาม ตัว ลงมันคือติดตั้งเป็น Virtual Machine นะครับ ลง Virtual Machine นะครับ ติดตั้งในคลัสเตอร์ทั้งหมดเนี่ยสามตัวเพื่อ ทำเรื่องของตัวเขาเรียกว่า redundant ซึ่งกันและกันหรืออะไร ที่ว่าเผื่อตัวที่ หนึ่ง มีปัญหาไปตัวที่ สอง สามไม่อยู่ก็ตัว management plane ยังทำงานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูทางขวานิดนึง ตัว management plane เนี่ยก็จะคุยกับใครครับ คุยกับเรื่องของ Cloud Service Manager นะครับ คุยกับเรื่องของ เอส เอส Plugin นะเด็กไปแต่ขยายใน detail เราคงไม่อธิบายในแต่ละตัวนั้นนะครับ แต่ว่าเราทราบเป็นพอสังเขปไปก่อน คุยกับ vCenter Server อันนี้เราจะพอแตะได้ง่ายหน่อย คุยกับ vCenter Server นะครับ เมื่อเวลาเราติดตั้งตัว NSX Manager ตัว Virtual Machine เนี่ยนะครับกรณีที่ตัว NSX เนี่ยมันจะไปบริหารจัดการตัว Software Defined Network ได้เนี่ยหรือ Virtualized Network ได้เนี่ยมันจะต้องนะครับคุยกับเราจะต้องเอาเอา vCenter add เข้ามาเป็นเป็นก็เรียกเป็นสมาชิกตัวนี้ มันจะเรียกว่า vCenter เนี่ยจะทำตัวเป็น Compute ใน cluster ให้มัน เราทราบแล้วว่าเวลาเราเล่น lab หรือใครศึกษาสาย VMware อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะรู้จักตัว ESXi และก็ตัว vCenter และเราก็จะรู้กันอยู่แล้วครับว่า vCenter เนี่ยจะเป็นตัวระดับ Management คือเป็นตัวสั่งการ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันตัว NSX เนี่ยมันใหญ่กว่ากว่านั้นมันมันจะสั่งการ vCenter อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ NSX เนี่ยจะสั่งการในเรื่องของตัว Net Network ระดับใหญ่มากๆ อาจจะไปลิงก์กับตัว Cloud Service Manager พวกนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็นพอสังเกต overview ก่อนนะครับ เพื่อให้พวกเราได้คนที่ศึกษาอยู่เนี่ยอย่างน้อยได้แนวทางไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจะส่วนของตัว Management และ Control Plane เนี่ยจะอยู่ในเขาเรียกว่าแพ็คอยู่ในแพ็คอยู่ด้วยกัน นะครับแพ็คอยู่ด้วยกันตีว่า เวลาเราติดตั้งตัวตัว NSX Manager เนี่ยเราจะได้มาทั้งสอง plane แล้วก็คือตัว Management Plane กับ Control Plane นะครับ แต่ตัว Data Plane เนี่ยจะแยกออกไปสังเกตนะ Data Plane จะเป็นตัว Virtual Machine นะเป็น ESXi Server หรือเป็น NSX Edge ที่จะออกไปคุยกับตัว Public Cloud ต่างๆ พวก เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ วี เอ็ม ซี แล้วก็ของ Azure อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ให้เห็นภาพรวมๆก่อนนะครับ อันนี้จะกว้างไปแล้วเนื้อหาเนื้อหาก็จะต้องแตกไปในแต่ละส่วนอีกจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่อันนี้ไม่ดูไปดูสไลด์ที่ สอง ดีกว่าครับ สไลด์แรกนี่น่าจะจบเท่านี้นะครับ ผมลืม run สไลด์เป็นตัวใหญ่ต้องขอไปเดี๋ยวขอ run ขึ้นนิ่งๆนะครับ นี่เราคุยกันเสร็จแล้วนะครับเล่าสู่กันฟังเสร็จแล้ว เรามาดูอันที่สองเนี่ยดำดิ่งลงไปอีกนิดนึงนะครับดำดิ่งไปที่ไหนครับไปที่ตัวเราเรียกว่าตัว Manager นะครับ Manager Appliance ก็คือตัวที่เราติดตั้ง ตัวที่เราติดตั้ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเรียกว่า ตัว NSX Manager นะครับ มันจะเป็น Appliance Appliance คือเป็นตัวที่เรามีตัว O OVF มา เราดาวน์โหลดไฟล์ OVF มา แล้วก็เราก็เราเรียกว่า deploy OVF เข้าไปเลย แล้วก็ปรับเข้าสู่ค่า config เข้าสู่ network ของเรานั่นเอง ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกเขาจะมีเรื่องของตัว ติดตั้งเนี่ยต้องเป็นสาม ติดตั้ง สาม สาม ก็เรียกว่า สาม ตัวนะครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ตัวที่สอง Appliance B ตัวที่ สอง แล้วก็ Appliance C ตัวที่ สาม เห็นไหมครับ อันนี้คือในงานหน้างาน production นะครับอ่าเพราะถ้า production จริงเนี่ยสมควรต้องมีเรื่องของตัว กันเหนียวไว้นะไม่ใช่ตัวมีตัวเดียวแล้วล่มไปมันมีปัญหาไปเนี่ยก็จะมีปัญหา ทีนี้เรามารู้มันจะง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นยังไงก็ตรงนี้ถ้าเป็น management plane สังเกตไหมฮะดูตรงนี้ก่อนจะเป็น management plane ในชั้นนี้ ในชั้น management plane เนี่ยจะมีอยู่สองเขาเรียกว่าสอง role หลักๆนะครับ role แรกก็จะเป็นเรื่อง policy role นะ policy role เนี่ยจะคือเป็นจะเป็นฟังก์ชันที่ทำหน้าที่เรื่องของการประกาศ เช่นเราจะประกาศอะไรออกไปในตัว Virtualized Infra ใช่ไหมครับ เราก็จะประกาศผ่านทางตัวนี้ ผ่านทาง base ที่เป็น policy role ในยุคก่อนจะมี manager role นะครับ ซึ่งในในเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันไม่มีแล้ว เขาเขาเรียกว่าเหมือนกับปลดระวางมันไปแล้ว จะเป็น policy role นะครับ แล้ว manager คือ role อะไรนะครับ manager role ก็คือเป็นเรื่องของอ ตัว ที่ควบคุมนะคำสั่งควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ ที่จะไปบอกว่าคุณจะใช้ policy role อันไหนอะไรอย่างนี้ครับ แต่ทีนี้ทำไมมันมีมีเป็นสามอันก็คือทุกๆ ทุกๆ appliance เนี่ยจะมีสองจะมีสองตัว role เนี่ยอยู่เสมอ เขาเรียกว่ามันมันจะทำการเขาเรียกว่า replicate กันตลอดเวลานะครับ replicate กันตลอดเวลา มันจะเหมือนกันตลอดเวลา นะไม่ว่าคุณจะไปสั่งให้มันสั่งไปที่ appliance A แล้วก็ไปสั่งอะไรมันก็ตามเนี่ยนะครับ มันก็จะคุยกันตัว manager role ตรงนี้ผมอาจจะ present ผิดนิดนึงต้องขออภัย ถ้า จำไม่ผิดนะครับคิดว่า เนื่องจากมันมีสอง สองแบบเป็น Policy Role Base กับ Manager Role Base นะครับ อันนี้เขาเอามาให้ดูตัว Manager Role Base เนี่ย ยุคยุคใหม่เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เขาแนะนำให้ใช้ที่ ไป config ที่ policy base นะครับ ตัว policy base เนี่ยมันจะคุยกับ Manager Role เองนะระดับล่างลงมานะครับ ต้องขออภัยเมื่อกี้พูด จำผิดนิดนึง คิดว่าน่าจะเป็นทรงนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ท่านผู้รู้จริงก็คอมเมนต์ได้นะครับ บอกได้ว่าเออจริง ๆ แล้วมันน่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น manage management plane กับ แล้วว่ามันมันแยกคุยเรื่องของ role เนี่ยมีสอง role อย่างไร ก็มาดูในส่วนของ control plane นะครับ control plane ก็คือจะมีตัว controller นะครับ ตัวนี้ จะมี controller เราจะเรียกว่า ถ้าศึกษาลึกลงไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวเราเรียกว่า local local แอล ซี พี นะครับ local control local control procedure หรือ local control protocol อะไรจริงผมก็ ตัวย่อเยอะนะครับ แต่ถ้าในในในชั้นเนี่ยที่มันมีเราคุยกันก่อนนะเนี่ยมันจะมีตัว เราเรียกว่า control plane ที่เป็น เราเรียกว่า ซี ซี พี มันจะมีสองตัวนะ อันนี้ละ L นะ L แอล ซี พี นะครับ แล้วจะมี ซี ซี พี จะอยู่บนชั้นเนี่ยบนชั้นของตัว management plane เนี่ยนะครับ จะมี ซี ซี พี ก็คือ Central Central คือส่วนกลาง Central Control Plane เนี่ยจะ distribute มาให้กับไอ้ส่วนข้างล่างนี้นะครับ มาสั่งอีกทีหนึ่งนะสั่งอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น control controller role นะครับ จะเป็น local นะผมไม่ได้เอาตัว ไดอะแกรมตัว ซี ซี พี กับ แอล ซี พี มาให้ดูนะครับ ก็ฝากกระตุกไป ศึกษาเพราะมันมีเนื้อหาเยอะจริงๆครับ พยายามจะเอาตัวแก่นที่เข้าใจง่ายๆ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรา config อะไรไปเนี่ยสั่งสั่ง config ไปที่ในระดับที่ตัว Manager Appliance แล้วเนี่ยนะครับนะครับ ที่ใช้ความสามารถของ Management Plane เนี่ยสั่งลงไปนะครับ แล้วตัว controller มันก็จะไปสั่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย configuration จะเก็บไว้ในตัว database ทั้งจะจะมีอยู่เหมือนกันหมดนะครับสามก้อนนี้ก็จะ replicate replicate กันนะครับก็พูดง่ายว่าต้องเหมือนกันหมดทั้ง สาม ตัวเพื่อเผื่อกรณีตัวใดมีปัญหานะอีก สอง ตัวก็ทำงานแทนได้เองก็คือคอนเซปต์ง่ายๆที่ผมพยายามสรุปให้นะครับ มันจะใช้ตัว Kofu ดี บี นะครับเอามาเอามาใช้นะครับในการพัฒนา โอเค ทีนี้เราก็จบไปส่วนของสไลด์ที่สองนะครับ อย่างน้อยได้เห็นภาพ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยได้เห็นภาพจากที่อาจจะบางท่านอาจจะไม่เห็นภาพเลยมามาก่อนนะครับ ที่ไปต่อครับสไลด์ที่สามเนี่ยนะเราเราจะมาโฟกัสที่ตัวที่เป็น management plane ก่อนนะครับ management plane ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัว control plane เนี่ยค่อยเป็นตอนต่อไปเพราะไม่งั้นเนื้อหามันจะเยอะอาเหลือสองสไลด์นะครับสำหรับคนที่ฟังแล้วจะได้ทราบว่าเอ้ยมันไม่นานนะนะครับเรามาดูตัวคำนิยามของมันก่อนครับ The management plane เนี่ยนะครับเป็นจุดนะ point นะเป็นจุดที่เราจะนำข้อมูลเข้านะ entry เนี่ยนำข้อมูลเข้าไปใน N S X environment เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเป็นการจัดการเรื่องของ Ware Platform ไป Cloud Platform ขอโทษทีนะจะเป็นเรื่อง Cloud Platform ทีนี้ Cloud เนี่ยมีแบบไหนมี Cloud แบบ Private Public แล้วก็ Hybrid ซึ่งใช้ได้หมดครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวคุยได้หมดเลยนะครับ ตามที่หลักการที่ตอนผ่านมาที่เราได้ผมได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ใน Manage Management Tool ที่เราเราได้เห็นเนี่ยนะครับตัวเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันเขียนมาจากตัว เอ พี ไอ Client Interact นะครับก็คือใช้ตัวเทคโนโลยีของตัว เอ พี ไอ นะครับตัว Application Programming Interface เข้ามานะครับ เพราะนั้นด้วยความสามารถนี้ตัวการใช้ตัว เอ พี ไอ ก็จะ query นะครับว่า user ต้องการอะไรเนี่ย interact คือต้องการอะไรเวลาเราสั่งไปผ่านทาง via นะครับหมายถึงมนุษย์เราเนี่ยจะสั่งอะไรก็ผ่านทางตัวกราฟิก user ก็คือหน้ากราฟิกนั่นเองนะครับ user graphic user interface นะครับหรือพวก เอ พี ไอ query นั่นเองครับอ่าตรงนี้ได้ใจความนะฮะดูตัวสีเหลืองๆที่ผมพยายามไฮไลท์ไว้ให้นะครับ primary response เนี่ยคือหลักๆเลยเนี่ยตัวหลักที่มันจะตอบสนองในเรื่องของการ management plane เนี่ยนะครับก็คือเก็บ user configuration เห็นไหมครับ เก็บในสิ่งที่เราสั่งมัน config ลงไปนะครับ สั่งมันลงไปแล้วก็ handle ในเรื่องของ query นะครับตัว operation task ต่างๆ ก็คือเมื่อเราสั่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะต้องสั่งไปที่ตัว controller ใช่ไหมฮะคือเหมือนเป็นไอ้ controller ก็เหมือนเป็นตัวล่ามให้เราอ่ะก็ไปคุยกับตัวตัว network network device infra ที่เป็น virtualization ให้เรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น pushing policy เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น Push policy คือประกาศในผลักนโยบายลงไปให้กับ control plane เห็นไหมครับ ผมว่าตรงนี้อ่านแล้วชัดเจนนะครับ For realization คือให้ ให้สั่งลงไปให้ control plane เนี่ยไปทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ไปทำงานตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เก็บตัว configuration ไว้ใน database จบ นี่คือ หน้าที่หลักๆเลยเอาแบบใจความเนื้อๆของตัว management plane นะครับ เป็นแบบ concept overview โอเค คิดว่าอย่างน้อยเราผ่านตรงนี้ได้ครับ ไปดูต่อไปซิว่า management plane เนี่ยเราเราจะต้องอศึกษาเรื่องอะไรอีก หรือผมจะเล่ากันฟังสู่เรื่องอะไร ก็คือมาดูเรื่องของ key function key function ของ N S X Management Cluster เนี่ยจะประกอบไปด้วยอันแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือ entry point user configuration นะเนี่ยผ่านทางมันใช้ตัว RESTful A P I นะครับมาเป็นหน้ากราฟิกให้เรานั่นแหละ อันแรกก็คืออย่างที่ผมบอกคือ Graphic Interface มาใช้ตัวนี้เป็นตัวพัฒนานะครับสอง store นะครับเก็บ ตัว configuration ที่เราต้องการเนี่ย desire คือแปลว่าที่เราต้องการนะครับที่ user ต้องการเนี่ยแล้วก็เอาไปใน distributed ที่ database หมายถึงว่าแจกบอกให้ทุกๆ database เก็บ configuration ของเรา คือ database มันมีอยู่สมมติว่าใน cluster นะครับมี N S X เอ่อ manager appliance สามตัว ก็ต้องมี database สามตัวใช่ไหมครับนั่นคือ management ตัว manager เอ่อตัว N S X Management Management Cluster เนี่ยครับ ตัวประกอบไปด้วยตัวเนี่ยนะตัวที่เป็น ตัวเขาเรียกตัว manager หรือ management plane เนี่ยจะเป็นตัวสั่งลงไปนะครับ ข้อต่อมาคือ push นะครับ ก็คือจริงๆนี่ก็เหมือนเหมือนย้ำไอ้สไลด์หน้าที่แล้วนั่นแหละนะครับ ก็คือ push ผลักดัน ก็คือตัว user configuration ไปให้ control plane เพื่อทำงานตามที่เราต้องการนะครับ แล้ว สี่ ก็ communicate นะครับ communicate กับ data node เพื่อที่จะ retrieve metric ก็คือ retrieve ข้อมูล ของ configuration คือไอ้ตัว data node ก็คือตัว data plane เนี่ยนะครับ คือตัว manager จะต้องเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว communicate เป็นตัวบอกนะครับ คือมันจะมีมันจะมีส่งตัว เขาเรียกอะไรตัว trigger ไปบอก นะแน่นอน เราก็เอ๊ะแล้วแล้วไอ้ตัว control plane นะที่เราสั่งไป control plane คือคือ force เลย force ใช้ configuration นะครับ ซึ่งมันจะมีวิธีการทำงานร่วมกัน เราคงไม่ศึกษาลึกถึงขนาดนั้น แต่ทรงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นั้นจบแล้วครับไปสไลด์สุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการฟังของท่านนานัก ตัวสุดท้ายแล้ว กรณีที่เราจะถ้าเราจะติดตั้ง เราเรียกว่าเราจะติดตั้ง N S X Manager Appliance ที่บอกว่าต้องมี สาม node นะครับ ที่เขา สไลด์ก่อนนั้นเนี่ยมี สาม node เนี่ยที่เป็นและในสาม node เนี่ยต้องลงใน cluster ด้วยนะครับ จะลงแบบบนเอ่อ standalone E S X i ก็ไม่ได้นะครับ ต้องต้องลงใน cluster ที่เรามาดูนิดหนึ่งว่านะครับ ข้อมูลสุดท้ายที่เราจะได้ตรงนี้คืออะไรเขาบอกว่า appliance size เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น extra small เนี่ยจะใช้แค่ RAM แปด สอง vCPU สาม กิก ตัวนี้ใช้ได้เฉพาะกับตัว เอาไปใช้ใช้เฉพาะกับตัว Cloud Infra นะครับ มันจะมีเฉพาะแต่เรื่องของ Cloud Infra อย่างเดียวเลยนะครับ แต่มันเป็นตัว extra small ตัวเล็กสุดๆนะฮะ อันนี้คือตามตัวหลักการเขาเขาบอกอย่างนั้นนะครับเขาบอกอย่างนั้น นะเดี๋ยวผมเข้าไปดู take note ผมนิดนึงเพื่อให้ท่านได้ เพื่อที่จะ ยืนยันกับท่านได้อย่างสบายใจนะครับ ตัว อ่ะนะครับเขาบอกว่า small ตัว small V M Appliance เนี่ยครับ สำหรับอ่าโทษทีไม่ใช่สำหรับ extra small คือตัวนี้ extra small เนี่ยครับ ตัวเนี้ย จะใช้ only only ว่าเท่านั้นได้กับ Cloud Service Manager Appliance นะครับ ใช้ได้กับ Cloud Service Manager Appliance หมายความว่า อาจจะไม่มีเรื่องของตัวที่เป็นเอ่อ ตัวที่เป็น Virtualize Virtualize Network ที่สามารถสั่งการได้จะใช้ได้กับตัว Service ที่เป็น Cloud ผมตีความอย่างนี้ก่อนครับ เพราะมันใช้ตัวเล็กสุด มันจะก็เลยจะไม่มีตัวฟังก์ชัน มากมาย เขาจึงใช้ว่า only นะครับ only only Cloud Service Manager นะครับ ตัวที่ สอง เป็น small V M small V M เนี่ยครับ ใช้ Memory หรือ RAM สิบหก กิก สี่ vCPU นะครับ Hard disk ใช้ สามร้อย กิกหมดนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า ตัว small V M เนี่ยใช้สำหรับการทำแบบเพื่อ proof of concept เท่านั้นนะ ไม่ควรที่จะใช้บน production เมื่อตอนติดตั้งนะครับ ถ้าใครเคยเล่นแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่า default เนี่ย default ของการติดตั้งนะ มันจะติ๊กมาที่ medium medium เลยนะครับ แน่นอนแต่เราต้องรู้ก่อนว่า เออถ้าแสดงว่ามันตั้งแต่ medium ไปถึง large เนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้กับ production ได้ แต่ถ้า small V M เนี่ยเขาไม่แนะนำเขาใช้เขาบอกให้ใช้สำหรับ lab ในการ proof of concept นะครับ เท่านั้นเอง โอเคนะ เพราะนั้นเราก็ได้เห็นคร่าวๆก็คิดว่าตัว เล่าสู่กันฟังในส่วนของเนื้อหาที่เป็น ตัว architecture ว่ามันมันใช้วิธีการยังไงในการที่จะสั่งการจะคุยกันมีลำดับชั้นอย่างไรนะครับ ตอนที่ สิบเนี่ยเราจบแค่ในส่วนของที่เป็น management plane นะครับ และตอน สิบเอ็ด จะมาเล่าสู่กันฟังในส่วนของที่เป็น data plane อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาว มากนักนั้นคลิปนี้ ตอนที่ สิบ ของเนื้อหา VMware N S X นะครับ ในเนื้อหาย่อยที่เป็นเรื่องของ VMware Architecture แล้วก็ย่อยลงมาอีกจบในเรื่องของ Overview นะครับ ตัว Management Plane นะครับ ไว้จะเป็นเรื่องนี้นะแล้วเจอกันอีกทีในตอนที่ สิบเอ็ด สวัสดีครับ